สวัสดีครับ baby ผมบุช เลอชาญ บุช เลอชาญ เคยเห็นผมใน TikTok เปล่า ที่ทำกับข้าวไง ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ออกนอกกรุงเทพเลยครับ เหมือนรสชาติที่ไม่คาดคิด อยู่ดีๆมันก็เราได้เจอมัน เคยแต่ผ่านไม่เคยแวะเลย กลับไปนะ เจอกันแน่นอนเมนูเนี้ย ไก่อบโอ่งครับ มันอาจจะแค่วันเดียว แต่มันคือสีสันที่เปลี่ยนโลกของผม ชีวิตจะมีรสชาติต้องออกไปเสพบรรยากาศที่ไม่เคยเจอ นี่แหละครับ feel สุดของผม ดูบรรยากาศตรงนี้ดิ
ค้นพบประสบการณ์ Max สุด Feel กับ Yamaha XMAX Feel the MAXPERIENCE.
แล้วคุณล่ะ เคย max สุด feel หรือยัง max สุด feel
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ